สวัสดีครับผม เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคการเล่น baldum ตามสไตล์ของผมนะครับผม โดย skill baldum มันก็มีไม่เยอะนะ
สู่ rov
หลักๆเลย skill หนึ่ง งัด เพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามหนีเราไม่ได้นะ ตัดจังหวะเขาเสร็จแล้วก็ skill สองเผารอบๆตัว ซึ่งเราจะ combo กับ เกาะไฟเกาะสะท้อนแล้วก็อาจจะมีอาโกนี่ด้วยนะครับผม ช่วยทำ damage baldum จะไม่ใช่ฮีโร่ที่แบบโจมตีแรงอะไรหรอกแต่ว่า ใช้เวลาในการยืนสู้แล้วก็เผาไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นพวกตัวบางๆก็จะตายง่ายเลยทีเดียวครับ แต่ต้องมีของก่อนนะ ถ้าไม่มีของก็ยังทำอะไรไม่ได้มาก แล้วก็ ulti ของ baldum นี่ก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับผม สรรพคุณก็คือฝังกลบศัตรูไม่ให้หนีไปได้นะ ประมาณสักสามวินาทีแล้วก็จะระเบิดออกมา จังหวะนั้นเราก็สามารถตามไปงัดเขาแล้วก็มาสู้กันต่อเผาไปเรื่อยๆได้ ก็คือเวลาที่เขาโดนฝังเนี่ยมันจะมีหลอดขาวๆวิ่งข้างบนแล้วค่อยๆลดลง เราก็จะสามารถกะจังหวะได้ว่าจะงัดตอนไหนให้เขาแบบหลุดออกจาก ulti แล้วแล้วงัดพอดี ข้อควรระวังของ ulti ก็คือ อย่าไปใช้ตอนที่เพื่อนเรากำลังจะจบนะ หมายถึงว่ากำลังสู้กันแล้วเลือด เขาอยู่ติ่งๆเนี่ยถ้าใช้เสร็จแล้วไปฝังปุ๊บเนี่ย เพื่อนเราอาจจะเสียจังหวะแล้วเป้าหมายอาจจะหนีรอดไปได้
ถูกโจมตี
ulti ของ baldum นี่ก็สามารถใช้ ฝังกลบเพื่อให้เราหนีได้ด้วยนะ ก็ถือว่าหลากหลายนะแต่ว่าใช้งานต้องระวังจริงๆ ช่วงแรกๆที่เล่น baldum ใหม่ๆนี่ผมฝังกลบทำลายจังหวะเพื่อนบรรลัยเลยอะโดนด่ายับ <laughs> โอ้โหมาออกกลางกันเยอะแยะไปหมดเลยเว้ย ฝ่ายตรงข้ามมีมอทอสนี่ก็ต้องระวังมอทอสให้ดีนะครับ เพราะว่ามอทอสกับ baldum นี่คล้ายๆกันนะคือเน้นเผานะ แต่ว่ามอทอส ulti ของเขากระโดดเสียบนี่แรงมากเลย แล้ว skill หนึ่งมอทอสอ่ะ มันไล่ตามดุมาก มันกดได้เรื่อยๆนะช่วงแบบ cooldown หลังๆอ่ะในท้ายเกมอ่ะ โอ้ตายแบบงงๆเว้ย
You have been defeated. Double kill.
เจ๋งแจ๋ว
ต้นเกมก็ยังไม่มีของอะไรก็ ค่อยๆออกของ sup ออกรองเท้าพอครบแล้วผมก็จะออกมาเป็นเกราะไฟนะครับ เกราะไฟนี่เป็นของสามัญของสาย roaming support โดยแท้เลยนะครับผม เพราะว่านอกจากจะเพิ่มพลังป้องกันแล้วเนี่ย มี regen เลือดให้นิดนึง แล้วก็ยังมีเผา ไอการเผานี่แหละ มันสามารถทำ damage ได้นิดๆหน่อยๆแต่ว่าเวลาเคลียร์ creep ก็ช่วยได้พอสมควร เฮ้ยเฮ้ยทันไป ไม่เอาไม่เอาไปไปไปโอ้โหเต็มพึกเกือบตายแต่ไม่ตาย เอาไงดีวะจะเล่นต่อหรือจะไปรีรีดีกว่าเว้ย ก็การเล่น baldum ก็เหมือนกับเล่น roaming support สายแท้งตัวอื่นนะครับผม ของยังไม่มีก็ พยายามโซนๆไปก่อนนะให้เห็นตำแหน่งเขาหยอดๆให้เขาแบบ พยายามจ่าย skill ใส่เราหรือให้เขาต้องแบบ เว้นระยะห่างจากเราอ่ะคือเล่น roam ที่ดี ฝ่ายตรงข้ามจะต้องกลัวเรานะเวลาเราเดินมาเขาต้องหลบ แต่ถ้าเล่น roam เมื่อไหร่แล้วฝ่ายตรงข้ามมันเห็นแล้วเรากระโจนใส่เราเลยเนี่ยแสดงว่าเราเล่น roam และผิดพลาดเล่น roam ไม่ดุดันเล่น roam แล้วไม่น่ากลัวซึ่งจะมีผลต่อทีมทำให้ทีมมันเล่นยาก และฝ่ายตรงข้ามมันไม่กลัวนี่แหละมันก็จะทำให้เขากล้าเล่นมากขึ้นทีนี้ เราก็จะโดนกดกันยับเลยนะครับผม มาโทรถ่ายวืด แหม เรียบร้อยสิครับสภาพนี้ ไป ไปกลับบ้านเก่ากันเรา
You have defeated an enemy. You have been defeated.
แล้วมาตายตอนสี่นาทีพอดีเสร็จหมูทอดอีกเนี่ยป้อม ต้องรีบตามไปกันเลนไม่รู้จะทันหรือเปล่า จังหวะเราตายเขาก็ฉวยโอกาสเอา Dark Slayer ไปซะแล้วนะ แล้วก็ยังมาหลอยป่าเราอีกอย่างนั้นละ แหม ต้องเดินอ้อมก่อนข้ามขวดไปช่วยไม่ได้ มานี่ฉี ฉีของัดหน่อยเผาเผาโห damage มันจะยังขาดขาด เข้ามาตายทำไมวะเพื่อน เผาอีกเผางัดตึ๊บเรียบร้อย นี่ของยังไม่ค่อยมีนะถ้ามาดวล ให้เผาเรื่อยๆนี่คือคุณค่าตัวตายชัดๆนะครับ ก็ทำเลนกันต่อไปนะครับผมอุ๊ยลิงโอ้โห โดนมันทุบสองตุบ เกือบครึ่งหลอด เก็บเลือดก่อน รอก่อนเดี๋ยวขอเกาะก่อนเถอะเดี๋ยวแกจะทุบข้าไม่เข้าแล้วทีนี้สนุกแน่ เคลียร์เลนก่อนเคลียร์ม่วงก่อนม่วงนี่มันอึดมากเลือดมันเยอะ เพื่อนเราไม่มียังไม่มีใครมากันเลนด้วยเราก็ต้องกันเลนนี้เองก่อนนะ เดี๋ยวกันเสร็จเราอาจจะว้าไปได้ เราไปช่วยด้านบน โอ้คีเวฟสองเข้าอีก ต้องเคลียร์ก่อน
An ally has been defeated.
อดทนรอแป๊บหนึ่งเพื่อนกำลังว้าไปเพื่อน ไปแล้วไปแล้ว
Tower.
จังหวะนี้เพื่อนเราไปรีเราก็ต้องมาดูป้อมแทนนะครับ สลิม ตอนนี้เรายังไปบวกกับสลิมไม่ได้นะ เราไล่มันไม่ทัน เราอาจจะโดนปาหอกจนตายได้เพราะนั้นเราต้อง play safe จะเปรี้ยวกับพวก carry สาย ดี พี เอส รัวๆอย่างเงี้ยนะ เราจะต้องออกเกาะสะท้อนด้วย มีแค่เกาะไฟยังไม่พอ carry เราก็ไม่อยากมาอยู่เลนตัวเอง ไปเปรี้ยวอยู่ตรงกลางซะงั้น ข้างล่างก็วิกฤต เราก็ต้องเดินลุยฝ่าลงไปอีก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จังหวะอย่างนี้มันต้องได้สักคิวนะ มา งัดไป เผา
An enemy has been defeated.
มาทอดเอามาทอดฝังก่อนฝังก่อน นี่สองวิสองวิ งัดโชว์ไม้ไหนแล้วมานี่ โอ้แต่มอทอสปั่นเราต้องรีบออกนะ เดี๋ยวจะเจ็บ ที่เหลือฝากด้วยแล้วกันเพื่อนได้ก็ได้ไม่ได้ก็ถอย ตอนนี้เลือดเราก็โลซะแล้ว เล่นตอนเลือดโลมันก็ค่อนข้างเสี่ยงว่ะ เพื่อนเรา damage มันยังไม่ไม่พอ พยายามไม่เล่นตอนเลือด low หรือว่าเลือดเหลือครึ่งหลอด เอาให้ชัวร์ต้อง เต็มแล้วก่อน เพราะว่าไปบู๊แต่ละทีนี่ก็ปังตายทุกที เล่นแบบ solo rank เราต้อง play safe นิดนึงนะครับ มันไว้ใจเพื่อนไม่ค่อยได้อะแล้วยิ่งเราเล่นเป็นตัวโรมมิ่งใช่เหมือนหัวเรือแบบตัวเดินเกมตัวค้ำยันอะไรแบบเนี้ย เราจะต้องเราไม่ควรตายอ่ะ คือหลายหลายหลายคนเขาอาจจะบอกโลมาตายได้แต่นั่นหมายว่าถ้ามันจำเป็นไงต้องต้องตายต้องแลกกันแล้วก็จบได้ แต่ว่า โซโล่แบบนี้ตอนนี้คือเราเป็นตัวสำคัญทำเกม พอตายปุ๊บเนี่ยเหมือนเล่นกันไม่ได้ ขาดคนค้ำคือแพ้กันได้ง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นเราต้อง save ตัวเองด้วย โอ้โหแหมมาขัด เอาหมด เอาหมดครับจังหวะนี้นี่ดึงนี่ดึงโอ้โห damage ไม่มีแล้ว เรียบร้อย เสร็จฉี
โจมตี มอทอส An enemy has been defeated.
ตอนนี้ damage หลักๆที่ทำเราตายก็จะเป็นกายภาพซะส่วนใหญ่ เวทนิดเดียวจากลิลิตหน้า เพราะฉะนั้นเรายังไม่ต้องไปเน้นกันเวทมาก เราเอาเกราะที่จะเป็นของเราก่อน ตอนนี้ก็เกมตามพอสมควรนะ เขาเสียป้อมเดียวแต่เราเสียไปสามป้อมแล้ว Dark Slayer นี่แหละคือจุดสำคัญ ปล่อยให้เสียไปไม่ได้ เราจะต้องพยายามเอา Dark Slayer ให้ได้นะ และฝ่ายตรงข้ามเขาก็จะมาเอา Dark Slayer เหมือนกัน เขาก็จะยอมยอมให้เราเอาไปไม่ได้ เพราะมันจะพลิกเกม ตอนนี้เราก็ต้องมาโซนๆไว้ก่อน เราไปรีบตีไม่ได้ เดี๋ยวเขาเอาคืนอย่างน้อยต้องให้เขาตายสักสองสามคนก่อน ถึงจะชัวร์นะ จังหวะนี้ผมก็หาจังหวะงัดก่อนนะ แต่ creep เรายังมาไม่ถึงเลย ก็ลำบากนิดนึง เพราะว่า step ผมมันต้องรอให้ creep เข้าก่อน จะได้แบบ มีโอกาสเข้าไปลึกหน่อยนะ โอเค creep มาละ เอาฉีแล้วกันวะ ฉีมันแหลม แต่เพื่อนไม่รู้แก้วอ่ะ เพื่อนช้าไปนิดนึง ฝังก่อนอย่าเพิ่งเรื่องมากเพื่อนเดี๋ยวงัดทีเดียวมาหายหมดหายรอด เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้สวยมากเลยได้ป้อมเลยแล้วก็อาจจะแบบ Dark Slayer กันนะ เดี๋ยวเพื่อน come on man อ้าวอีกนิดกูไม่ได้แล้วเฮ้ยเพื่อน โอ้โหตีคนเดียวมันจะไม่ไหวเพื่อนช่วยหน่อยเร็วติ๊ก help me รัวๆ help me please help help me help me เพื่อนมึงดู map ดูติ๊กกันบ้างเปล่าเนี่ย ชิบหายแล้ว โอ้โห เฮ้ย เกมตามมันต้องเอาสิเฮ้ยเร็วๆโอ้แรงก่อนต้นนี่มันต่างคนต่างเล่นกันมากเลยว่ะดู carry สิ คือถ้าเรียก carry มาช่วยเอาเนี่ยป่านนี้ Dark Slayer ตายนานไอตัวม่วงเข้าไปดันป้อมสามเลนหมดแล้วเนี่ย โอเคเราได้ปล่อยงั้นก็ปล่อยเลนล่างไปเพราะว่าป้อมเลนล่างมันเหลือเยอะหน่อย จริงๆเกมนี้นะเราผมจะสามารถออกสร้อยเด้งเลือดก็ได้นะมันจะทำให้เราเติมเลือดตลอดไม่ต้องมาคอยกลับบ้านแต่ว่า มันก็ต้องแลกมากับการที่เราออกของทำ damage ช้าไปอีกคือผมตั้งใจจะเล่นเป็นสายทำ damage เพราะนั้นเดี๋ยวจะออกเกาะพวกเกาะสะท้อนออกอาโกนี่ไปเลย ก็จะเสียเวลาไปรีเลือดนิดนึงนะแต่เราค่อยๆเล่นก็ไม่น่าจะเป็นไรเพราะอีกฝ่ายเขาก็ไม่ได้ถึงกับดุดันอะไรมาก โอ้โหงัดวืดไม่งั้นละสวยเลยนะถ้าโดนเมื่อกี้นี้ ตัด creep การตัด creep ก่อน creep จะชนกันก็ เป็นการตัด creep ที่ได้ผลดีครับเพราะทำให้ creep ของเราเดินอย่างราบรื่นไม่เสียจังหวะชะงักใดๆจังหวะนี้สู้ไม่ไหวต้องฝังแล้วหนีเพื่อน จังหวะนี้ creep เริ่มไปเข้าลึกแล้วเขาก็ต้องมาเสียเวลาเคลียร์ป้อมเราก็เอา object ดีกว่า ตอนเนี้ยเอามังกรได้นะ เห็นเคนแช่อยู่แถวๆมังกรอยู่นานและไม่เอาสักทีกากากลัวกลัว เราก็มาโซนให้นิดนึงเพราะว่าเขาอยู่กันห้าคนครบอาจจะมาปาดได้นะ คอยเดินเดินดูก่อน คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาด โอเคครับผมได้เกาะสะท้อนมาแล้วครับผม ตอนนี้สลิมถ้ามาเจอผมนี้อาจจะต้องคิดหนักนะเพราะเขาโจมตีผมไปด้วยหนีไปด้วยอาจจะโดนผมไล่แล้วก็เขายังเจ็บด้วยนะถ้าเขายิงมาโดนนะ ไอ้ยะหมอทอส หมอทอสไม่จำเป็นก็ไม่อยากจะไปยุ่งนะตัวเขาแข็งอุ้ยโอ้โหมากันเยอะ โอ้โหโดนลุมแบบนี้รอดยากครับ โอ้ โดน damage กายภาพล้วนๆตอนนี้ไม่ต้องออกกันเวทดีกว่าเว้ยเดี๋ยวออกอาโกนี่แล้วทำ damage เพิ่มเลยดีกว่าเผาแบบรุนแรง โอ้โห เคนไปเปรี้ยวบอกมอทอสด้วย จะตายจะตาย ถึงก็ต้องฟิกหนี เคนไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ในเกมนี้
Been defeated. Ultimate.
เหมือนว่าเขาจะเริ่มมาเดินกันสามคนแล้วนะ มีสลิมลิเลน่าแล้วก็ลิงนะ แต่ลิเลน่าไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ ที่น่ากลัวก็คือลิงเนี่ย แล้วก็สลิม สลิมมี mobility มาต่อต่อแล้วก็หนีส่วนลิงนี่มันเผลอปุ๊บโดนทุบตายหมดแต่เพื่อนเราอะ แล้วสถานการณ์อย่างเงี้ยคือแบบ roam ยังทำเลนอยู่แต่เพื่อนก็ขยันหาทำอะ คือจริงๆถ้า roam ไม่ได้อยู่ก็ไม่น่าจะต้องเล่นอะคือต้อง ต้องหลบๆเลี่ยงๆแล้วก็ไปหาทางเคลียร์ wave ก่อน แล้วพอไปแยกเล่นแล้วเป็นไงก็ไปตายใช่ปะ อย่างเคนเนี่ยขึ้นไปคนเดียวแล้วก็ไปตายคือ ถ้าคุณล้วงไม่ไหวคุณก็น่าจะหยุดพักสักหน่อยนะทำเลนไปดีกว่าหรือไม่ก็รอให้แบบเข้าจังหวะสองให้ roam อย่างผมเนี่ยทำเกมให้เนาะ จะได้ไม่ต้องไปตายฟรีเพราะตายฟรีแล้วรูปแบบเกมรูปเกมมันเสียน่ะ เสียเปรียบกับจำนวนคนไง นี่ตานี้มือต้องปล่อยให้เขาเอา dark ไปหรือเปล่าสถานการณ์มัน สุ่มเสี่ยงก้ำกึ่ง ฝังไปก่อน เอาเลยเพื่อน เร็วเร็วเร็วโอ้โห เรียบร้อย มากันเยอะเรียกว่าตายฟรีไม่ได้ใครเลย
Shut down. An enemy has been defeated.
พอตายแล้วก็ว่างงาน จัดเซตของล่วงหน้าไว้ก่อนละกัน ป้อมแตกแบบไหลๆครับผม แตกยันบ้านเลยไหม เนี่ยก็จะเห็นว่าถ้า roaming support ตายใช่ไหม เขาก็จะดันป้อมมาได้เรื่อยๆเลยเหมือนว่าถ้าถ้าโรมมิ่งยังอยู่เนี่ยเขาก็ยังยังทำอะไรได้ไม่เต็มที่ไม่สะดวกยังมีตัวค้ำยันไว้พอตายปุ๊บป้อมไหลไหลแตกยันบ้านได้ เพราะฉะนั้นคนเล่นโรมมิ่งจะต้อง play safe ไม่ตาย ยิงท้ายเกมตายไม่ได้นะ หรือถ้าจะตายต้องตายแบบคือเราตายแล้วฝ่ายตรงข้ามตายห้าอย่างนั้นนะได้ แต่ถ้าเราตายแล้วฝ่ายตรงข้ามมันเหลือเนี่ยแล้วทีมเราตายหมดคือจบเกมทันที เพราะฉะนั้นเราต้องระวังครับดึงรอเพื่อนนิดนึงโอเคเพื่อนมาเราก็ไปกันมอทอสได้ แต่ถ้าเราอยู่คนเดียวไปดูกับมอทอสน่าจะไม่ดีอุ๊ยโอ้โห เข้ามาขวางไปไหนแล้วมอทอส แหม่ เร็วเร็วเร็วมอทอสโดนฝังอยู่งัดกลับมา ไม่ให้หนีตายตรงนี้แหละ เฮ้ยลิงมันตี Dark Slayer อยู่เห็นใน map แวบๆอันนี้ก็น่าจะเป็น fight สุดท้ายนะผมก็สลับมาออกของลมเป็นล้างไว้สำหรับ fight สุดท้ายเฮ้ยโอ้โหอ้อยเราปาดสวยว่ะ เขาตายสี่แล้วด้วยเหลือคนเดียว จบแล้วมั้งลิเลียน่ากันไม่ได้แล้ว
Defeated. Double kill.
คลิปยังไม่มาเดี๋ยวเข้าป้อมให้เลยอ้าวลุย จัดไป เดี๋ยวเข้า โอเค ยาวไปเลย ลีลีน่ากันไม่ได้อยู่แล้วโหอาโกนี่มันไม่มาเพราะว่าของมันวางกักช่องอยู่นี่เอง ไม่ทันได้ใช้อาโกนี่จบเกมสักก่อน ก็โอเคครับผมจบกันไปแล้วกับคลิปวิธีการเล่น baldum ของผมนะครับผม ถ้าชอบใจก็ช่วยกันกดไลค์ นะครับแล้วก็มีข้อเสนอแนะไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ครับผมแล้วอยากจะได้ให้ผมลองเล่นตัวอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกได้ครับผมถ้าเล่นได้เล่นไหวก็จะเล่นให้ดูนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม